Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายดวงสถานการณ์ความรักของชาวราศีมีน หรือชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะประจำเดือนเมษายน ความรักคนโสดค่ะ ความรักคนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ชาวราศีมีน หรือชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะขอเริ่มต้นที่คนโสดก่อนเลยดีกว่าละกันนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เก็บรับแต่สิ่งดีๆละกันนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น พลังงานหลักของคนโสดก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย คิงดาบ 9เหรียญ คิงไม้เท้า นะคะ1ถ้วย ช่วงนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสบายใจอยู่พอสมควรเนาะ หลายๆคนนะคะกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจจะมีความรับผิดชอบใหม่ๆเข้ามานะคะ ปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นเนี่ยมันยังคงที่จะยังทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอยู่นะคะสำหรับชาวราศีมีนทั้งหลาย ลัคนาราศีมีนทั้งหลาย คนโสดอาจจะเพิ่งอกหักมาด้วยไหมนะคะ ผิดหวังกับความรักมาด้วยหรือเปล่า ช่วงนี้ยังมองว่าคุณค่อนข้างที่จะเย็นชากับความรัก แล้วก็ดูแฮปปี้มีความสุขกับการเป็นโสด มีความสบายใจนะคะ มีหวั่นไหวบ้างเล็กน้อย บางทีก็อยากมีคนรัก บางทีก็อยากเป็นโสด อยากโฟกัสงาน หลายๆคนเนี่ยช่วงนี้นะคะ ด้วยความที่เรามีอารมณ์หวั่นไหวมากพอสมควร คุณเลยอยากที่จะพยายามทำงานให้มากขึ้น ทำงานให้หนักขึ้น พยายามหา OT ทำงานเสริม ทำงานพิเศษ รับจ็อบต่างๆ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยไม่มีเวลาว่างหวั่นไหวเลยนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน คนโสด เป็นช่วงเวลาที่อารมณ์หวั่นไหวหนักมากเป็นพิเศษ แต่ก็อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของการงาน หรือว่าอยากที่จะทำให้ตัวเองมีความมั่นคง มีความเด็ดขาดและชัดเจน เพื่อเป็นเกราะป้องกันนะคะ หลายๆคนอาจจะผิดหวังเนาะ ผิดหวังจากความรักครั้งเก่ามา พยายามเต็มที่กับมันแล้ว แต่เรายิ่งรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง อาจจะทำให้บทเรียนนั้นเนี่ยเข้ามาหลอกหลอนความรู้สึกคุณ ทำให้คุณเนี่ยอยากจะอยู่ได้ด้วยตัวเองก่อน ถึงจะเปิดใจให้กับใครเข้ามา เพราะฉะนั้นคนโสดอยากจะบอกว่าช่วงนี้ยังโสดแบบเจ็บๆอยู่เลยนะเนี่ยนะคะ ใครที่เจอกับปัญหารักสามเศร้ามานะคะ หรือว่าปัญหาผิดหวังกับความรักมาเนี่ย คุณกำลังกอดปัญหานั้นเอาไว้อยู่ ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจ ยังรู้สึกว่าเป็นโสดสบายใจกว่าเยอะเลยในช่วงนี้นะคะ ยังลืมไม่ได้นะ ปัญหาเก่าๆยัง move on ไม่ได้เนาะ move on ไม่ได้ในที่นี้ไม่ถึงกับจมปัก แต่มันมีความย้ำคิดย้ำทำ กลัวว่าจะเจอกับแบบเดิมนะคะ จะเจอบทเรียนเดิมๆเนี่ย บทเรียนมันจะกลับมาซ้ำรอยอีกไหม หลายๆคนก็อาจจะกังวลตรงจุดนั้นซะมากกว่านะคะ ช่วงนี้ไฮมองว่ายังไม่มีใครกล้าเข้าหาคุณด้วยเนาะช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยพยายามที่จะกีดกันทุกๆคนเลยนะคะไม่อยากที่จะเปิดใจกับใครทั้งนั้นเลยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะเจอแต่คนเจ้าชู้เข้ามาในชีวิตด้วยเจอแต่คนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเจอคนที่เขาต้องการที่จะมาหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับเราทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีเกราะป้องกันหัวใจตัวเองมากขึ้นมีภูมิคุ้มกันในความผิดหวังอยู่แล้วแล้วยิ่งทบเข้าไปอีกนะคะเมษายนนี้ชาวราศีมีนหวั่นไหวหนักมากเลยนะ พยายามหนักแน่นนิดนึงละกันเนาะบางทีไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะไม่เป็นตัวของตัวเองเลยแต่มันก็จะไปโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้ได้ทำอะไรหลายๆอย่างคนเข้ามาจากการทำงานคนเข้ามาจีบมาแซวเราจากการทำงานนะคะใครที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยคนในองค์กรอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณแล้วรู้สึกว่าได้รับการช่วยเหลือจากคุณมันทำให้เขารู้สึกดีเกิดขึ้นอาจจะมาจีบคุณแต่ระวังนิดนึงแล้วกันเนาะระวังว่าจะมีคนที่เขาเนี่ยมีเจ้าของอยู่แล้วเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตเข้ามาวุ่นวายกับความรู้สึกเรานะคะและจะทำให้ชาวราศีมีนหรือชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองอาจจะมีความลำบากใจทุกข์ใจหนักขึ้นกว่าปกติช่วงนี้โฟกัสเรื่องของการงานก่อนจะดีกว่านะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วเนาะในการโสดในเมษายนนี้พยายามที่จะเติมเต็มความรู้สึกดีๆตัวเองอะไรที่ไม่เคยทำนะคะความสามารถพิเศษใหม่ๆที่เรารู้สึกว่าเราเคยมองข้ามมันมาโดยตลอดช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาว่างๆอาจจะลองหยิบจับสิ่งที่เราเคยผิดพลาดในอดีตนะคะหรือว่ากิจการการทำงานของคุณในอดีตเนี่ยลองเอากลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เวลานั้นเนี่ยมันหมดไปกับสิ่งที่มีค่ามากที่สุดนะคะช่วงนี้อย่าเปิดใจให้กับใครง่ายๆเลยนะชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในความรักความสัมพันธ์ใครที่กำลังรอรักทางไกลต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทบทวนดูดีๆนิดนึงแล้วกันนะคะเพราะไฮยังมองว่าคนโสดอาจจะมีคนทางไกลเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะคนทางไกลเข้ามาคนที่เขามีความไม่ชัดเจนมีความระหองระแหงเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยหวั่นไหวหนักกว่าปกติแล้วก็จะยิ่งสับสนหนักกว่าปกติเราเองก็จะเดาใจเดาความรู้สึกตัวเองไม่ได้เลยเอาแน่เอานอนกับความสัมพันธ์ความคิดของตัวเองไม่ได้เช่นกันสู้ๆแล้วกันเนาะคนโสดนะคะไปต่อกันที่คนมีคู่ดีกว่าเนาะราศีมีนนะคะลัคนาราศีมีนคนมีคู่นั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ คนมีคู่นะคะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย6เหรียญ2ถ้วย7ถ้วย Strength ออกมาบอกว่าชาวราศีมีนหรือชาวลัคนาราศีมีนทั้งหลายนะคะความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนี่ยก็ยังเป็นความรักที่มั่นคงนะคะยังเป็นความรักที่หนักแน่นอยู่พอสมควรช่วงนี้เราทั้งสองคนอาจจะมีเวลาในการพูดคุยกันมีเวลาในการใช้ชีวิตร่วมกันมากขึ้นนะคะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะคะในการพูดคุยหรือว่าในการเสนอความคิดเห็นความรู้สึกของตัวเองที่ตัวเองเนี่ยผ่านมานานหรือว่าเราอดทนมานานมันอาจจะเป็นจังหวะดีๆสำหรับชาวราศีมีนหรือชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะคะที่จะคนรักเนี่ยจะเปิดโอกาสให้คุณได้บอกความรู้สึกในใจหรือความลำบากอะไรเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือและ support คุณอย่างเต็มที่มีโอกาสที่จะได้คุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของการอนาคตเนาะการวางแผนร่วมกันหรือว่าการใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตมากขึ้นแหละนะคะต่างคนก็ยังให้ความสำคัญ ไม่เท่ากันนะเนาะบางทีเราเองอาจจะให้ความรักหรือความใส่ใจคนรักมากกว่าที่คนรักให้ความใส่ใจกับคุณนะคะแต่ไฮยังมองว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นความรักที่มั่นคงเนาะยังเป็นความรักที่มีกันและกันนะคะยังเป็นความรู้สึกดีที่เราสองคนเนี่ยมีให้ต่อกันมันก็อาจจะมีบ้างความกังวลความคิดมากเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนรักของคุณเขาก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมั่นใจในตัวเขาหลีกเลี่ยงนิดนึงละกันนะคะคนมีคู่ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีอาการในเรื่องของความหึงหวงกันเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อยบางทีเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้องไปประสานงานหรือไปทำงานติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตาหรืออาจจะเป็นตัวคนรักคุณเองก็ได้นะคะที่จะต้องมีการติดต่อประสานงานพูดคุยกับคนมากหน้าหลายตามันจะมีในส่วนของความหึงหวงกันเกิดขึ้นความหึงหวงแต่ไม่ยอมพูดนะคะแต่จะทะเลาะกันจากเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่อันนี้ก็ระวังเอาไว้นิดนึงละกันเนาะบางทีเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าคนรักเนี่ย เขาหึงหวงคุณก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้เนาะที่หึงหวงคนรักหนักเป็นพิเศษแต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันนิ่งๆนะคะเป็นความสัมพันธ์ความรักที่ยังมั่นคงแหละเติมเต็มใส่ความโรแมนติกกันและกันบ้างนะคะมีโอกาสเดินทางไปไหนนะคะได้โบนัสมาได้เงินตกเบิกหรือว่ามีในเรื่องของเงินสนับสนุนเงินสมทบพิเศษนะคะสงกรานต์นี้ก็อย่าลืมหารางวัลหาสิ่งของเซอร์ไพรส์ซึ่งกันและกันบ้างและกันเนาะเพื่อเป็นการเติมเต็มใส่ใจรายละเอียดกันและกันนะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มันก็มีบ้างแหละเนาะอึดอัดใจ มีบ้างอารมณ์เราเองก็เอาแน่เอานอนไม่ได้บางทีเราก็ไม่มั่นใจว่าการกระทำของคนรักของเราเนี่ยเขามีอะไรบางอย่างปิดบังเราหรือเปล่าบางทีก็เหมือนกับรู้เรื่องราวอะไรมาแต่ทำไมเขาถึงไม่ยอมพูดกับเรา นะคะหรืออาจจะไปแอบส่องแอบดูสถานการณ์คนรักมาเนาะช่วงนี้ก็หวั่นไหวนะยิ่งใครนะเนี่ยคุยกับคนทางไกลนะคะคนที่ทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าคุยกับคนต่างชาติเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะคะเป็นช่วงเวลาที่หวั่นไหวแหละเป็นช่วงเวลาที่มั่นคงหนักแน่นแล้วก็หวั่นไหวในเวลาเดียวกันนะคะอาจจะดูสับสนนิดนึงเท่ากับว่านะเมษายนนี้อารมณ์แปรปรวนนั่นแหละค่ะชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนให้อยากจะแนะนำว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันยังอยู่ในจุดที่มั่นคงก็อาจจะต้องลดในเรื่องของการหึงหวงลดในเรื่องของการทะเลาะกันจากเรื่องเล็กและสามารถที่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะลดในเรื่องของความเอาแน่เอานอนไม่ได้ของความรู้สึกตัวเองบางทีปากไม่ตรงกับใจความรู้สึกไม่ตรงกับการกระทำบางทีเราอยากให้เขาเอาใจใส่เราบ้างเรื่องเล็กๆน้อยๆเซอร์ไพรส์บางทีคนรักไปทำงานนะคะไปทำงานแบบไปสถานที่ที่ควรจะซื้อของมาฝากแต่ก็เมินเฉยไม่ให้ความสำคัญกับคุณทำเหมือนคุณไม่มีตัวตนมันอาจจะเกิดอาการนี้เกิดขึ้นบ้างนะคะยังไงก็ต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้เพราะว่าความรักของคุณมันยังมีความมั่นคงอยู่ใครที่รอคอยการมีบุตรนะในช่วงเมษายนนี้คุณจะมีเวลาในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมากขึ้นพยายามฟิตร่างกายตัวเองนิดนึงแล้วกันเนาะนะคะลดในเรื่องของความกังวลลงอาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จกับการมีลูกมีบุตรนะคะชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนเดี๋ยวไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะพลังงานหลักอะไรเอ่ยเดอะซันมาเลยเนาะ5เหรียญ9ถ้วยแอบส่องคุณอยู่ตลอดเหมือนกันนะเนี่ยคนที่คุณกำลังดิวอยู่คนที่คุณกำลังคุยอยู่กำลังจะเข้ามาแล้วแหละในเร็วๆนี้จากเดิมที่ต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างมั่นใจในตัวเองเราเองก็คาดหวังว่าเราจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มต้นอย่างแน่นอนนะคะกลัวว่าเริ่มต้นไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะผิดหวังกลัวว่าความสัมพันธ์เนี่ยเราจะคิดไปเองฝ่ายเดียวไหมหรือว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับเราเลยเร็วๆนี้เมษายนนี้นะคะคุณกำลังจะได้ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะมีความกระจ่างมากขึ้นจะมีความสุขมากขึ้นนะคะเขาคนนั้นอาจจะขอจีบอย่างเป็นทางการนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการคุยในความคาดหวังในอนาคตนะคะคุยในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานอยากเปิดตัวอยากทำให้ทุกๆคนรู้ในความสัมพันธ์ของเราสองคนพร้อมชัดเจนแล้วนะคะชาวราศีมีนทั้งหลายมาถึงเวลาที่ดีสำหรับคุณแล้วเนาะความสัมพันธ์คาราคาซังมานานความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจนบางทีเราเองก็ไม่มั่นใจว่าเขามีอะไรปิดบังเราหรือเปล่าหลายๆคนนะคะแอบส่องแอบดูสถานการณ์โดยตลอดเลยว่าเขามีใครไหมมีเจ้าของอยู่ในหัวใจหรือเปล่าจะเอาอย่างไรต่อไปกับเราสรุปคบกับเราเนี่ยคบเผื่อเลือกหรือเปล่าหลายๆคนเนี่ยมีความกังวลแล้วก็ค่อนข้างที่จะปิดกั้นหัวใจตัวเองเหมือนกันเผื่อใจไว้ตัวเองเหมือนกันนะคะไม่กล้าเปิดใจสักเท่าไหร่กลัวผิดหวังกลัวเสียใจเหมือนในอดีตที่ผ่านมา เมษายนนี้ค่ะ คนที่คุณกำลังดีลอยู่ คนที่คุณกำลังคุยอยู่กำลังจะชัดเจนกับเราแล้วกำลังจะเปิดใจในการคุยกับคุณแล้ว พยายามที่จะเข้าหา พยายามที่จะเริ่มต้นทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความมั่นคงและชัดเจน และเกิดความสบายใจมากกว่าเดิมเป็นพิเศษ มีเวลาหยุด มีเวลาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ถ้าอยู่ไกลกันก็จะมีเกณฑ์เดินทางมาหา ได้ไปเที่ยวร่วมกันนะคะสำหรับใคร ที่อยู่ใกล้กันแล้วเจอกันแล้ว แต่ไม่รู้ว่าสรุปเราเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นอะไรกันแน่ มีโอกาสนะ ที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกัน และจะได้ใช้เวลานั้นแหละ เวลาแห่งความสุขนั้นนะคะ ในการบอกความรู้สึกในใจของกันและกัน เขาเองแอบส่องคุณอยู่หนักอยู่ตลอดเหมือนกันนะเนี่ยนะคะ ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน อยากลงเอยแล้ว อยากชัดเจนแล้ว ไม่อยากเป็นโสดแล้วอยากจะสบายใจแล้ว อยากจะพูดคุยให้มันเคลียร์ชัดเจนเลยว่า อยากให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ย มันมีการเปิดเผยจะได้ไม่ต้องมากลัว เดอะมูนเกิดขึ้น เขาเองก็กลัวคุณหลอกเขา เราเองก็กลัวเขาหลอกเรา ต่างฝ่ายต่างกลัว ต่างฝ่ายต่างไม่มั่นใจ กำลังจะเกิดความชัดเจนเกิดขึ้นแล้วนะคะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์เหมือนกับว่าแอบรักแอบชอบ หรือว่าเหมือนกับไม่กล้าเปิดตัว คบกันก็เหมือนแอบคบเนี่ยในเมษายนนี้แหละจะได้สบายใจแล้วนะคะ ราศีมีน ลัคนาราศีมีน ทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่ามันเกิดความมั่นคง เกิดความสบายใจ รู้สึกว่าเขาให้เกียรติความเป็นคุณมากขึ้น ใส่ใจเรามากขึ้น รับผิดชอบเรามากขึ้น แล้วก็พร้อมจะชัดเจนกับเรา หลายๆคนอาจจะพูดคุยกันถึงขั้นมั่นหมายแต่งงาน มีลูกมีบุตรก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างสูงเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ถ้าชอบในการอ่านไพ่ ถ้าชอบในการทำนายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะว่าความคาดหวังในความสัมพันธ์ความรักเมษายนนี้เนี่ย มันเป็นไปดั่งใจตามหน้าไพ่นี้ไหมนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกไฮหน่อยละกันเนาะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและคำติชมนะคะ ในการพัฒนาคลิปวิดีโอดีๆ ในคลิปถัดๆไปด้วยละกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ